สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็โชคลาภแล้วรวมถึงความรักบางส่วนให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับ ดวงของ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมาเร็วกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้ เช็คเขาเรียกว่าจะได้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะจะได้อะไรที่ไม่ดีเราจะได้เฝ้าระวังนะคะ แล้วก็อะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้จะได้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ใครที่ เกิดนะคะ ในช่วงวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปนะคะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง รักตัวเอง ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเนาะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เดือนเกิดของคุณนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไร ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบนะคะ เป็นพื้นดวงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกกันดีกว่านะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ได้เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญเข้ามาในตำแหน่งของตัวตนของเจ้าชะตา บอกว่าตัวคุณชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากๆในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ตัวคุณเหมือนกับเป็นคนที่เพิ่งจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีความคิดที่จะ เก็บเงินนะคะ สร้างอนาคต สร้างครอบครัวนะคะ บางคนนะคะมีเป้าหมายชัดเจนอยู่ในใจว่าอยากจะทำ ธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ บางคน เพิ่งเริ่มที่จะทำงานเนาะ บางคน เรียนจบแล้วเริ่มที่จะทำงาน เริ่มหางาน ต้องการโอกาสนะคะ ต้องการ เขาเรียกว่า ทั้งหาโอกาสนะคะให้กับตัวเองแสวงหานะคะทางหนทางที่จะไปสู่เส้นชัยนะคะบางคนต้องการที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างอนาคตนะคะบางคน ต้องการโอกาสที่จะ ให้ได้เรียนรู้นะคะให้ได้ลองผิดลองถูกนะคะก็มองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองมองเขาเรียกว่ามองหาเส้นทางนะคะที่จะดำเนินไปสู่ความสำเร็จนั่นเองตัวคุณเป็นเหมือนเด็กถือเหรียญนะคะเด็กที่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่า ศึกษาเรียนรู้ลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ รับนะคะสิ่งดีๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะลุยนะคะ ในการทำอะไรก็ตามตัวคุณมองเห็นถึงโอกาสบางครั้งบางคนท้อนะคะแต่ว่าชาวราศีกันลัคนากันเป็นคนที่ ต้องการให้ชีวิต perfect ต้องการให้ชีวิตมันดีนะคะตัวคุณมีความคิดบวกมากๆนะคะมองถึงอนาคตแล้วก็มองถึง เส้นทางที่จะไปถึงอนาคตไปถึงเส้นชัยของคุณได้นะคะก็หมายมองว่าเป็น mindset ที่ดีนะคะสำหรับตัวตนของคุณนะ ก็หมายมองว่าในเดือนกันยายนนี้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องดีกว่า นะคะในเรื่องราวเริ่มต้นจากการงานของชาวราศีกันลัคนากันแน่นอนค่ะตัวคุณต้องการโอกาสนะคะต้องการโอกาสที่จะพิสูจน์นะคะ ฝีมือ พิสูจน์ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเองเด็กถือเหรียญนะคะนะแล้วก็ถ้าหากว่าถามเป็นการงานไพ่ของการงานจริงๆเนี่ยขึ้นมา3ใบนะคะได้เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่9ไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ใบสรุปนะคะเป็นไพ่ของการงานเนาะการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ไม่มองว่ามีปัญหา ในการงานเนาะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องราวของ การร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับ partner นะคะ หรืออาจจะเป็นการแข่งขันในองค์กรก็ได้เพื่อที่จะขยับนะคะเพื่อที่จะโปรโมตตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือนะคะบางคนจะต้องมีการแข่งขันในองค์กรในที่ทำงานนะคะเนาะว่าใครจะได้รับโปรเจกต์นี้ไปทำนะคะมีการเสนองานเสนอขายนะคะแล้วก็มีบางคนมีคู่แข่งในการทำงานด้วยนะคะก็มองว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะแต่ก็สู้เนาะ7ไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่พร้อมที่จะสู้นะคะสู้แบบว่า ปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาเลยพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่9ไม้เท้าเข้ามาแบบนี้ระมัดระวังนะคะจะพลาดนะคะในเรื่องเดิมๆที่ตัวเองเคยพลาดนั่นเองนะคะต้องระมัดระวังด้วยเนาะมันจะกลายเป็นจุดอ่อนที่จะทำให้ งานนั้นมันมีปัญหานะคะนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ ทำงานประจำแล้วก็เบื่อเบื่อนะคะ เบื่องานเนาะอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ เบื่อมากๆแล้วการทำงานกับ องค์กรนี้ที่เดิมนี้เป็นลูกจ้างประจำนะคะ เบื่อมากอยากจะเดินออกมาจาก ที่ตรงนี้อยากจะมีเขาเรียกว่าธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มองว่าตามหน้าไพ่ตัวคุณเบื่อมากๆเลย อยากจะออกมาแล้วนะคะ แต่ไม่มองว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้ทนได้อยากจะให้ทนก่อนนะคะ เพราะว่าการออกมาเนี่ยมันจะมีการต่อสู้ มันจะมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอาจจะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่จะเดินออกมานะคะ เพราะว่าถ้าออกมาแล้วไม่มองว่าก็จะเจอปัญหาอีกเยอะแยะเลยนะคะเนาะก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ขอให้อดทนให้ผ่านช่วงเดือนกันยายนนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการทำงานหรือเปล่านะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะได้ไปเสนองานเนาะ สำหรับใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไปเสนองานมีคู่แข่งค่ะมีคู่แข่งแต่ว่าตัวคุณก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะไฟนะคะ มีไพ่ Chariot ด้วยนะคะเนาะก็ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของอัศวินนักรบนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ได้ไพ่ใบนี้ก็คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในการทำงานนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาสักหน่อยแต่หมายมองว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นมุ่งมานะนะคะในเรื่องราวของการงานถ้าจะเอาชนะก็ต้องชนะให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับในเรื่องราวของการงานให้กับชาวราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเงินของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรนะคะการเงินไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญขึ้นมาจริงๆมี4ใบเลยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างที่จะ สนใจในเรื่องราวของการเงินของตัวเองนะคะ ก็ในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าบางคนนะบางคนเพิ่งเริ่มที่จะทำงานนะคะก็ ยังมีเงินเก็บไม่เยอะเนาะก็ยังคง ใช้จ่ายใน เขาเรียกว่าการเงินยังไม่โฟลว์นะคะเนาะบางคนเพิ่งจะเริ่มทำงานเก็บเงินนะคะบางคนก็ ตกงานเนาะแล้วก็ อาจจะการเงินอาจจะไม่โฟลว์นะคะ อาจจะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ ต้องมัธยัสถ์อดทนเนาะ ต้องเก็บหอมรอมริบไว้ให้ดีนะคะ อะไรที่เราเก็บได้ก็เก็บอะไรที่ หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนก็ยังไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าถามว่ามีเกณฑ์ในการใช้เงินไหม ก็มีเกณฑ์ในการใช้เงินเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นการ ใช้เงินเพื่อที่จะทำบุญก็ได้นะคะ บางคนทำบุญบ่อยนะคะ ก็จะใช้เงินเยอะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะ จากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเงินสินน้ำใจ รางวัลนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าเงินที่ได้มาจากความรักความเอ็นดูนั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากตรงนี้ด้วยสำหรับโชคลาภของชาวราศีกันลัคนากันบอกเลยว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มี ไม่ต้องหวังเลยนะคะ โชคลาภจะได้เขาเรียกว่ามันจะไม่ใช่โชคแบบฟลุกๆอะค่ะ มันจะเป็นโชคที่ได้มาจากความรักความเอ็นดูผู้ใหญ่มอบให้มากกว่านั่นเองนะคะ ก็การเงินค่อนข้างที่จะหมุนแทบจะไม่ทันนะคะ ก็ต้องประหยัดเนาะ ก็ต้องเขาเรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี การเงินค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่จะลงทุนเป็นเงินจำนวนมากก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ยังให้ชะลอก่อนละกันเนาะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สุขภาพในเรื่องราวของอากาศ คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้อากาศนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าปวดเข่านะคะ ปวดเข่าเนาะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ของตกนะคะ ของตกเนาะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราไม่ทันระมัดระวังนะคะ ก็ต้องระวังด้วยเนาะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ มีความเครียดนะคะ ก็ให้ระวังด้วยนะ ชาวราศีกันลัคนากันในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักความรักยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกความรักแยกไปอีกคลิปนึงก็อย่าลืมไปติดตามก็ติดตามทาง playlist ได้นะคะ มาแยกให้เป็นเรื่องๆไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ไมค์จะอ่านให้คร่าวๆก่อนนะคะ ความรักของชาวราศีกันลัคนากันสำหรับคนโสด คนโสดถามว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบเจอในเรื่องราวของความรักหรือเปล่า มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือนะคะคนคนนี้นะคะอาจจะได้พบได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ หรือจากการทำบุญก็ได้ การทำบุญอาจจะได้พบได้เจอกันกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้สำหรับคนโสดเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจ แต่หมายมองว่าตัวคุณบางคนโสด ที่เป็นโสดเพราะว่าผิดหวังในเรื่องราวของความรักเนาะก็เลยยังไม่ได้เปิดใจเพราะว่ามันมีไพ่ของการปิดใจนะคะอยู่เนาะก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะยังคงเข็ดในเรื่องราวของความรักยังเก็บตัวอยู่นะคะก็มองว่าชาวราศีกันลัคนากันน่าจะไปสนใจในเรื่องราวของการงานและการเงินซะมากกว่านะคะแต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่ามีคนเข้ามาสำหรับคนโสดก็สามารถพูดคุยกันแก้เหงาได้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่ แบบเขาเรียกว่าเป็นคนโสดแต่ว่ามีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์น่าจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะตัวคุณอาจจะเหนื่อยในการไล่ตามเขาแล้วก็ได้เนาะไพ่5เหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหนื่อยที่จะไล่ตามแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินออกมาเองด้วยเช่นเดียวกันเนาะอาจจะเหนื่อยๆนะคะกับการไล่ตามคนที่ไม่ชัดเจนกับเรานะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะไม่ตามแล้วพอแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันอาจจะไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นเรื่องจุกจิกกวนใจเนาะเป็นเขาเรียกว่าตามหน้าไพ่10ใบมันไม่ได้มีไพ่ของการเลิกลาหย่าร้างอะไรนะคะแต่ว่าเป็นไพ่ของการแบบ มีปากเสียงจุกจิกใจเล็กๆน้อยๆมากกว่านะคะอาจจะเป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะก็อยากจะให้ ดูแลกันให้ดีนะคะนะก็ถึงจะมีปากเสียงยังไงก็หมายมองว่าตามหน้าไพ่มันก็ยังไม่ได้มีการเดินออกจากความสัมพันธ์หรือว่ามีการเลิกกันนะคะแต่อย่างใดไม่ได้เป็นการทะเลาะแบบมีปากเสียงที่รุนแรงอะไรนะคะแต่ว่าก็ทางที่ดีก็อย่าทะเลาะกันดีกว่ามีอะไรก็ค่อยๆพูดจาพูดคุยกันนะคะปรึกษากันเนาะส่วนมากก็จะน่าจะเครียดในเรื่องราวของการเงินแล้วก็การงานซะมากกว่านะคะไม่ได้มีเรื่องราวของมือที่3แต่อย่างใดนะคะก็จะประมาณนี้สำหรับดวงทั่วไปของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนกันยายนค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวในเดือนกันยายนนี้ไมค์มีโปรโมชั่นพิเศษก็เป็นการ ดูดวงนะคะเป็น แบบพิมพ์ตอบ 5 คำถามนะคะปกติแล้วค่าครูจะอยู่ที่299 บาทนะคะพิเศษมากๆสำหรับเดือนกันยายนเป็นเดือนเกิดของไมค์เองนะคะจะลดค่าครู100 บาทจะเหลืออยู่แค่199 บาทลดไป100 บาทเลยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูดวงกับไมค์แล้วก็ไมค์จะแบ่งค่าครูตรงนี้บางส่วนนะคะไปทำบุญด้วยจะได้ทำบุญด้วยกันนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ